สวัสดีค่ะ พวกเรา 1 2 3 4 VIIS
เป็นไงบ้างห้าสาววันนี้ร่วมงานกับ ALAND ค่ะ
สนุกค่ะบอกว่าเสื้อผ้าสวยมากคือแบบเห็นแล้วก็แบบเดินเองก็อยากช้อปปิ้งอันนี้หนูเอากลับได้เลยไหมคะที่ใส่ เห็นว่าแบบอยากได้เสื้อผ้าน่ารักค่ะแล้วก็
เมื่อกี้เข้ามาก็แอบแบบเล็งๆกันไว้แล้ว เชื่อว่าทุกคนก็
ใช่
แอบเล็งไว้แล้ว
คือเดี๋ยวค่อยกลับมาช้อปปิ้งต่ออีกรอบหนึ่ง
เรียกว่าวันนี้ที่ใส่เนี่ยเอาคิดว่ามันเป็นแบบสไตล์ของคุณแต่ละคนหรือเปล่า
ว่าคือได้อยู่นะ
หนูว่าใช
แบบจริงๆมันก็อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าคือลองใส่แล้วก็รู้สึกว่าหรือเราจะลองเปลี่ยนแนว
่
เออห้าคนห้าลุคไงมันแบบคนละสไตล์กันอะไรเงี้ย
ใช่ มันเหมือนแบบใส่ไปไหนก็ได้อันนี้หนูใส่ไปซ้อมเต้นหนูก็คือใส่ได้เลย
เออโห
สำหรับหนูหนูว่าตอบโจทย์เลยค่ะหนูชอบมากที่มีความแบบสปอร์ตแต่ก็มีความผู้หญิงด้วย
ใช่
ส่วนสำหรับหนูก็หนูชอบสีชมพูค่ะหนูชอบรู้สึกว่าใส่แล้วแบบดูแบบน่ารักแบบใส่ไปเดินญี่ปุ่นได้
โห
อ่า
คือเป็นพี่ต่อมากๆชุดนี้
ส่วนของทาราก็ดูแบบดู feminine ดู fierce ดีชอบมากค่ะ ชอบลุคนี้มาก
จริงๆหนูก็อยากแอบขโมยเสื้อของทาราเหมือนกันนะคะแต่ด้วยชุดหนูเนี่ยโหชอบมากคือหนูอยากใส่แบบนี้ไปเที่ยวนานแหละแต่วันนี้ก็ได้ใส่แล้วค่ะ
เออ
ถ้าเลือกช้อปปิ้งคนละหนึ่งชิ้นจะเลือกอะไรอาจจะเป็นที่เราใส่อยู่หรือว่าแบบ ในร้านอะไรเงี้ยอ่ะ
อุ้ยหนูขอก่อนเลยได้ไหม
เสื้อยืดหรืออะไรที่เราเล็งมา
หนูเล่นไว้หลายอย่างมากกางเกงยีนที่นี่สวย
กางเกงทรงดีมาก
กระโปรงอันนั้นก็น่ารักนะคือใส่ที่หนูชอบเสื้อตัวนี้มากเสื้อตัวนี้คือแบบใส่แล้วดูแบบแบรนด์
เอ
เออ
แบรนด์เลย
สรุปคือเราเลือกเสื้อตัวนี้ผู้ชายเลย
ใช่
หนูเล็งเสื้อตัวในที่ใส่ข้างในนี้ค่ะแบบว่าจะเปิดให้ดูตรงนี้ไม่ได้มันเซ็กซี่นิดหน่อย
เอ้ย
เอาตอมนะคะ
ของหนู จริงๆ หนูมีเล็งกระโปรงกับกางเกงไว้ค่ะ แต่ถ้าในตัวหนูเนี่ยหนูชอบเสื้อ
ใช่ของบนตัวหนูก็ชอบกระโปรงตัวนี้มากๆค่ะ แต่ว่าก็เล็งเสื้อไว้หลายตัวในร้านแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาค่ะ
ของหนูก็
เชียร์ค่ะ
หมดงานนี้ไปเดี๋ยวจะจุ๊บกระโปรงตัวนี้เลยค่ะจะใส่ไปเรียนมหาลัยค่ะ
จุบกระโปรง
เออ งั้นให้ฝากแฟนๆหน่อยมาช้อปปิ้งที่ ALAND
ก็ รับรองว่าทุกคนอาจจะได้เสื้อผ้าติดไปแบบเยอะมากๆ ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะที่ ALAND ค่ะ มีแบบหลายอย่างให้เลือกเลย everyday look ทุก look แบบ match ได้หมดเลย
หวานเท่เปรี้ยวซ่ามีหมดทุกแบบนะ
เป็น everyday look ที่ไม่ธรรมดา
แล้วก็สาขานี้นะคะ ALAND ไอคอนสยาม New Location ชั้น 2 ค่ะมาได้เลย
มาอัปเดตกันบ้างดีกว่าเดือนนี้เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางเราใช่ไหม
ใช่
อุ้ยใช
ค่ะตอนนี้ก็กำลังฝึกกันอยู่แบบมีโชว์พิเศษแน่นอน
่
ว้าว
spoil แล้วเหรอ
เยอะเลยแบบ
เยอะเลย
เตรียมแบบกดดีอย่างนี้เลยนะ
เราเตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้เราซ้อมกันแล้วประมาณกี่ชั่วโมง
โอ้ตอนนี้ซ้อมกันหนักมากเลยค่ะเหมือนแบบถ้าเกิดเสร็จงานวันนี้ พวกเราก็น่าจะซ้อมถึงประมาณ5 ทุ่มอะค่ะเหมือนแบบ
ใช่เดี๋ยวกลับไป
ใช่
พยายาม
ซ้อมต่อ
ซ้อม as much as we can
เรียกว่าตอนนี้แบบว่าฟิตร่างกายเตรียมเลยที่
สุดๆค่ะ
แน่นอนค่ะ
แล้ว
ก็ท่านแบบเลย
เราจะโชว์ประมาณกี่ชั่วโมง
โอ้โห
20
24เอ้ยไกลไกล
เออพวกเราก็เวอร์กันจัง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ค่ะ
เออคือแบบเอาดีกว่าแบบให้ spoil หน่อยสิว่าแบบโชว์รอบนี้มันจะแบบมีความแตกต่างจากเดิมที่เราเคยเห็นโชว์ยังไง
อยาก พี่ฟ้า spoil ไหม
อยาก spoil มากเลยอะแต่ว่า
spoil อะไรได้บ้าง
แต่ว่าจับหลังไว้อยู่
มันแบบว่า
ไม่สปให้พี่
มันแตกต่าง
คาดหวังได้เลยอะไรอย่างงี้
เออ
มันเป็นอะไรที่เชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็นจากเรา
ใช่
ใช่จะเห็น VIIS
หนู ค่อนข้าง Amazing เหมือนกัน
จะเห็น ใช่จะเห็น VIIS ในการเต้นแบบสไตล์ใหม่
เดือด
โอ้ว้าว
แล้วก็การร้องแบบใหม่ด้วย
อุ้ย
ใช่
พวกหนูเห็นยังอึ้งเลยอ่ะพวกพี่ต้องอึ้งแน่ๆ
จริง
แปลว่าเราจะมีเพลงใหม่ไหม
อันนี้
ว่าเพลงใหม่ที่เอามา
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู
เอ้ยไม่บอกไม่บอก
พูดไม่ได้หรอกนะ
้
ใช่ค่ะใช่
พูดจากนิดนึงนะ
ไม่
นะ
ไม่ทุกคนก็ต้องรอติดตามดูค่ะว่า
ใช่อยากให้รอ
อาจจะเอาอะไรไปที่นู่น
อ่ะอุ้ยเกือบลืมไปเลยเราไม่ได้เจอคนนึงนะก็คือทารา
อ่าที่กลับมาละ
ก็ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะคะเก่งมากไม่ได้เจองานเพราะว่าปล่อยให้เพื่อนๆออกงานไปไหนกัน
ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ sorry
แต่นี่ก็คือการไปอเมริกาก็คือไม่แผ่วเลยนะ day one day two เขาเต้น ทุกวันอัปเดตทุกคน
ใช
เก่งอเมริกาต้อง
ขึ้นหน้า feed
่
เห็นหน้าเต้นเป็นเรื่องผ่านๆบ้างแล้วอะ
ถูกต้องไม่เพราะจะบอกว่า like เขินมากเพราะว่าทุกที่ที่ไปทั้งประมาณ 14 วันนั้นน่ะก็คือทุกที่ที่เต้น Mirror ก็คือที่ที่เป็น hotspot ที่เหมือนมาเป็น tourist area ดังนั้นคนเยอะมาก
เราโปรโมทที่ไทยทาราไปโปรโมทอเมริกา
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าน้องเต้นแบบว่าแบบ ไม่ดูว่าน้องจะเขินอายเลยนะ
ใส่สุดใส่สุด
นิดนึ ง
เราบอลทีวี
เอออุยคุณไม่อยู่เพื่อนๆคุณบอกว่าภูมิใจมากที่ว่าคุณเรียนจบแล้ว
อุ้ย
มีบางคนบอกว่าไม่รอเลย
ภูมิใจภูมิใจ
นะ
ไม่รอเลย อีกนิดเดียวก็ไม่รอเลย
แต่แล้วคนแต่ละนี่อย่างพี่ปานเขาบอกว่าเนี่ยคุณจะได้มีเวลานอนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะหนูก็ตื่นเต้น
ค่ะ
ยังไงเราต้องมีเวลานอนเยอะนะคะ
ก็มีเพิ่มขึ้นแล้วค่ะแต่ว่า ก็ งานก็เยอะเหมือนกันค่ะซ้อมก็โอเคเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้มาต่อมีเริ่มมาคืองานแน่นอยู่นะคะ
นี่ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
กระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะค่อนข้าง่ดีใจค่ะชอบทำงานค่ะจ้างเรื่อย
ใช
ถูกต้องค่ะ
ดีใจทุกครั้งที่ได้ออกมาข้างนอกตึกค่ะมาทำงาน
ตั้งใจค่ะพวกเราตั้งใจมาก
ชอบแต่งหน้าแต่งตัว
ใช่
เราชอบแต่งตัวเราชอบออกข้างนอก
ชอบเต้นชอบร้อง่
ใช
ชอบทำได้ทุกอย่างค่ะ
ให้ทำอะไรก็ชอบหมดเลย
ถูกต้อง
แต่กระแสวิวก็ดีนะแบบว่าก็ทะลุล้านตามมาตรฐานของวีคอยู่แล้ว
เฮ้ยขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ก็อยากแบบมีอะไรพูดกับแฟนๆไหมที่แบบ คอยปั่นวิวคอยอะไร
เฮ้ยก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ฟังเพลงแล้วก็คอยปั่นวิวคอย support พวกเราทุกซิงเกิลที่ผ่านมาเลยแล้วก็โดยเฉพาะ Mirror Mirror ของพวกเรานะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ รู้สึกดีใจมากเลยที่เหมือนแบบมีคนมาค้นพบพวกเรา VIIS ทั้ง5คนมากขึ้นนะคะแบบรู้สึกว่าทุกครั้งที่เขาแท็กมาหรือว่าแบบเหมือนโพสต์ถึงพวกเราพวกเราก็แบบไปอ่านตลอดแล้วก็รู้สึกแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ ตื้นตันมาก
ตื้นตันตื้นตัน
ตื้นตันค่ะ
ก็สำหรับหนูก็อย่างแรกเลยขอบคุณเหมือนกัน ทุกครั้งที่แบบเห็นแต่ละคนแท็ก story มาหรือว่าแม้แบบร้องเพลงของเราตอนที่ไปออกงานก็คือแบบมันใจฟูจริงๆ
มาเป็น
ก็อย่างที่เพื่อนบอกไปหมดแล้วว่าขอบคุณทุกคนที่คอย support พวกเรา แล้วก็พวกเรามีอะไรมาให้ทุกคนเซอร์ไพรส์อีกแน่นอนรอติดตามกันเลยนะคะ อย่าเพิ่งหนีพวกเราไปไหน
รับรองว่าจะไม่มีโชว์ที่แบบซ้ำแน่นอนค่ะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีวันเบื่อแล้วค่ะจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
ถูกต้อง
อ่ะสุดท้ายใครเดี๋ยวนี้ฝากให้แฟนๆแบบวิทย์หน่อยสิอาสาย spoil แบบหนึ่งเลยเรา spoil สัญญา
ข
for energy
ฝากถึงงานเหรอคะ
ฝากแบบพารา
ฝากค่ะ
อะไรฝากอะไรอ่ะ
ก็อยากจะต้องขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ให้ติดตามเราเป็นช่วงอย่างดีนะคะ VIIS นะคะก็ฝากพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากฟังเพลงของพวกเรานะคะ สามารถดู MV ได้ทุกช่องทางเลยดูได้ทาง YouTube _official นะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานพวกเราแล้วก็ตารางงานต่างๆนะคะได้ที่
อันนี้เริ่มสัญญาแล้วนะ
th_official เหมือนกันค่ะแล้วก็ อันนี้นะคะพวกเราไปได้เหมือนกันก็ฝากติดตามโชว์สุดพิเศษของพวกเราด้วยนะคะ
เย้
พาราอยากฝากแบบสัญญา
สัญญา
เพราะว่าเขาเป็นคุณตลอดเลยนะ
จริงจริงเหรอหนูต้องฝากอะไรบ้าง ก็ฝากติดตาม VIIS Official ด้วยนะคะทุกคน
ต้องเสียงสูงไง
VIIS นะคะ underscore เอ้ยไม่ใช่ underscore VIIS official ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงตัวเองยัง
โอเคค่ะ
ช่วยด้วย
ค่ะ